วันนี้กินส้มตำกันนะคะ กินส้มตำกันยั่วๆ กินข้าวกับส้มตำกัน มีไก่ย่าง มีข้าวเหนียว มาทานด้วยกันนะคะ ทานข้าวกับลูกสาว นี่ค่ะ ส้มตำยั่วๆ ส้มตำป่า มากินด้วยกันนะคะ ไก่ มีข้าวเหนียว มาค่ะ มากินด้วยกัน คลิปนี้จบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอกินข้าวก่อนค่ะ